มื้อนี้หากาแฟดับร้อนจักแก้วหนึ่งก่อนพี่น้อง ขับรถเดินทางมาฮอดร้านอาหารขน่ำไร้ ชายน้ำแอนด์สเต็กคอฟฟี่ ว่าซั้น อุ๋งอิ๋งก็เข้าไปเช็คอินเลยค่ะพี่น้องคะ ก่อนอื่นสั่งกาแฟก่อนเลยค่ะ เชฟแซมลาวสั่งลาเต้ ลาเต้ ว่าซั้น ส่วนอุ๋งอิ๋งสั่งชาเขียวเย็นพะนะ สั่งบ่เป็นดอกพี่น้อง เบิ่งตามเมนูนั่นล่ะค่ะ บรรยากาศในร้านก็สะอาดสะอ้านดี เย็นตาขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
บอกพิกัดตำแหน่งที่ตั้งร้านกันก่อน ร้านขน่ำไร้ชายน้ำว่าซั่น ตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองฮิ ว่าซั่นพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ คันมายามมื้อแลงก็สิม่วนอยู่จ้า บรรยากาศก็สิร่มรื่น ย่างข้ามสะพานไปค่ะ ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวา บรรยากาศดี กอไผ่ก็ร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง เหมาะสำหรับการมานั่งจิบไวน์ชิลๆ กินน้ำชามีฟองเย็นๆ ค่ะพี่น้อง นั่งเขียวลืมลืออยู่ เขียวดี ลมพัดเย็นสบาย นี่ล่ะค่ะ ระหว่างรอกาแฟ รอลาเต้ ลาเต้ เชฟแซม อุ๋งอิ๋งก็สั่งชาเขียวไปหนึ่งแก้วค่ะพี่น้องค่ะ ฟาดไปกรุบๆ สองแก้วกะ 110 บาท แก้วละ 55 บาท กะถือว่าเข้ากับบรรยากาศได้ดี ส่วนข้างในบรรยากาศก็ร่มรื่นสะอาดสะอ้านดีคักขนาดค่ะพี่น้องค่ะ นอกจากนี้ก็มีนั่งกินข้างในได้พร้อม แล้วก็มีโฟล์กซองยามมื้อแลงพร้อมค่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่เลย มาแล้วจ้า ลาเต้ ลาเต้ของเชฟแซม ส่วนอุ๋งอิ๋งก็ชาเขียวมัทฉะพะนะวะ กินบ่เป็นดอกพี่น้อง เชฟแซมก็ว่า เอ้ย เป็นตาตาตีดีแท้ว่าซั่น ในระหว่างที่เชฟแซมขะมักเขม้นในการกินกาแฟลาเต้ ลาเต้ของลาวนั่น อุ๋งอิ๋งก็กำลังงงอยู่ว่า ชาเขียวมันเป็นจั่งซี้บ่ ว่าซั่น เอา ขอชนแก้วแหน่ ชนแก้วกันแล้วก็จวดกันจักคำสองคำนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยว่า เป็นจั่งใดแซม ตาตีบ่ ว่าซั่น ลาวว่าตาตีมองกล้อง ปะ ถึงเวลากินกาแฟแล้ว แล้วก็ย่างอ้อมบริเวณจ้ะ โอ้ย แดดฮ้อนปานใดก็นำไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ ขน่ำไร้ชายน้ำ คอฟฟี่แอนด์สเต็ก ว่าซั่น แซ่บเด้อพี่น้อง มากินกาแฟดีดีดี ตาตีมอง
คลิปนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้ว ฮ้อนหลาย รอบหน้าเจอกันใหม่ อยากให้เฮาไปไส คอมเมนต์มาได้เลย